กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกทุกท่านครับผมต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองคือเก่าเด้อครับผมอ่าสำหรับทันทีแวะเข้ามาให้กำลังใจเนาะครับเนาะมาชมคลิปให้กะอย่างแรกเลยฝากนำแน่ครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามช่องน้อยๆช่องนี้นำแน่เด้อพี่น้องครับผมอ่ะสำหรับคลิปคลิปนี้อวยมาทางด้านของหมอลำวงซานเล้าบันเทิงศิลป์พี่น้องนะครับอ่าวันวันที่เก้าที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะเมื่อวันที่เก้าที่ผ่านมาเก้ากันยายนนะครับอ่าเพิ่นกะได้มีการนะครับเปิดบ้านนะครับเนาะเปิดหอพักต้อนรับทางด้านของเหล่าบรรดาศิลปินนะครับเนาะทุกแผนกนะครับของหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์เข้าสู่นะครับหมู่บ้านซานเล้าบันเทิงศิลป์เพิ่นกระทำการนะครับจัดงานประถมนิเทศซานเล้าบันเทิงศิลป์ปีที่สามครับผมพี่น้องนะครับผู้บริหารพบปะประชุมและก็ต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้านพักนั่นเองเนาะและการงานงานนี้งานประถมนะครับงานประถมนิเทศครั้งนี้กะยังได้รับเกียรติในอย่างสูงจากวิทยากรอาจารย์วรศักดิ์และก็อาจารย์รัตนาพรนะครับเพิ่นกะได้มาถ่ายทอดทักษะความรู้และก็แนะนำเทคนิคนะฮะการเป็นอยู่ของศิลปินนะครับผมอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างเนาะการเป็นอยู่การใช้ชีวิตของศิลปินการปรับตัวการว่างตัวต่างๆนะฮะแนะนำให้ฟังเบิดเลยเพื่อนะครับเป็นกำลังใจปลุกขวัญเป็นกำลังใจสร้างขวัญต่างๆให้กับนะฮะบรรดาลูกทีมวงซานเล้าบันเทิงศิลป์นั่นเองนะฮะเพื่อที่จะได้สร้างผลงานนะครับเนาะม้วนๆนะครับผมให้กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ พ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพให้เพื่อนได้ประทับใจกันพี่น้องนะครับผมเป็นหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์เอิ้นได้ว่าเป็น หมอลำวัยรุ่นเนาะนะครับผม บริหารโดยนะครับเนาะทางด้านของ บูธจักรพันธ์ลำเพลินนะครับผมซึ่งปีนี้ก้าวเข้าสู่ปีที่สามนะครับ มุ่งมั่นพัฒนาในทุกๆมิตินะครับซึ่งตอนนี้นะครับเนาะเพิ่นกะเข้าสู่ทางด้านของ บ้านซานเล้าบันเทิงศิลป์เป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของ น้องนุ่งนะครับเนาะเอ่ยอายพ่อพ่อแม่แม่นะครับทุกๆตำแหน่งทุกๆแผนกเพิ่นก็ได้โอ้พี่น้องครับผมโชว์นะครับผม จัดโชว์จัดแสดงนะครับเนาะคลึกครื้นคึกคักกันเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวกสิมาเว้าเรื่อง ต่างๆนะครับเนาะของหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์นะฮะปีนี้นะครับผมเป็นปีที่สามนะครับเชื่อว่านะครับซานเล้าบันเทิงศิลป์สิบ่เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับทั่วประเทศทั่วโลกผิดหวังแน่นอนนะฮะแต่ละบุคลากรแต่ละคนเนี่ยนะครับมีความสามารถทั้งหมดทั้งมวลนะครับประจักษ์แก่สายตาของพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะบ่ว่าสิเป็นฤดูกาลแรกนะครับฤดูกาลที่หนึ่งฤดูกาลที่สองที่ผ่านมานะครับงานเจ้าของเจ้าภาพต่างๆกะบ่น้อยพี่น้องครับผมถึงว่าสิเป็นเพียง ก้าวเข้าสู่ฤดูกาลที่สามปีที่สามของเพิ่นเนาะนะครับปีนี้นะครับผมอ่าสิมีอ่าบรรดา งานเจ้าภาพหรือว่างานต่างๆหลายบอเดี๋ยวก่อนตอนท้ายๆนะครับผมสิมาบอกสู่พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับผมแต่ผมคิดว่านะฮะคิวงานแน่นเอียดกันเลยทีเดียวเนาะอ่ะแต่ก่อนอื่นเลยพี่น้องครับผม ในส่วนของฤดูกาลที่สามนี้เนาะนะครับฤดูกาลที่สามนี้ นอกจากระน้อยนะครับนอกที่เคยอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมก็มาอยู่นี่ละนะครับผมก็มาอยู่น้ำซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับและก็อีกศิลปินอีกหลายๆท่านเนาะ ในส่วนของรำเรื่องต่อกรนะครับผมฤดูกาลที่สามปีที่สามนี้ทางด้านของซานเล้าบันเทิงศิลป์เพิ่น ล่ำเรื่องลูกทรพีพี่น้องอ่าผมมีฉากเด็ดบางฉากเด้อนะครับเนาะฉากเด็ดบางฉากนะครับมาเอาอกเอาใจนะครับผมอ่านักฟังล่ำมาเอาอกเอาใจนะครับพอพอแม่ เอฟ ซี ของซานเล้าบันเทิงศิลป์มาเอาอกเอาใจมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกทุกท่านที่เพิ่นกะอ่าเบิงและกะเชียร์นะครับหมอลำคณะซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับผมรำปีนี้นะครับผมรำเรื่องต่อกรปีนี้ของซานเล้าบันเทิงศิลป์รำเรื่องลูกทรพีเดี๋ยวไปเบิงบางฉากบางตอนซะก่อนเนาะว่าเพิ่น ล่ำอันว่าจังไดแน่ความม่วนความซื่นเป็นจังไดแน่ในส่วนของนะฮะนักแสดงนะครับผมประกอบเรื่องประกอบฉากนั่นเองครับ
พาเคีย
มาได้ครับคุณหนู
พากินน่ะถามมันตาโดนบ่คะ
บ่โดนดอกครับ
บ่โดนบ่ มาเร็วมาเร็ว เตรียมของจะเข้าก่อนเด้อพากินเด้อ
อีหยังนั่นล่ะครับ
นี่ เหล่าสองพันปีของคุณพ่อ ผู้ว่าผู้เนี่ย เป็นมรดกตกทอดมา
อีหลี
ตายแล้วบัดนี้เนี่ย โอ้ย ขอผ่าจักผืนได้เด้อค่ะเด้อ
ถือใจเจ้าของช่องอยู่พี่น้องถือใจเจ้าของช่องอยู่
คุณหนู คุณหนูครับ
จ้า
เกิดได้ยังมาผมบ่เคยดื่มจักเถื่อด้วยครับ
โอ้ยบ่เคยก็ต้องเคยละเนาะคันเคยแล้วนะมันสีอยู่บ่เป็นนะคะ
คุณหนูอย่าลิ้นหลายเลยครับ
โอ้ <laughs> บอกนี่เดี๋ยวมันตาขอก่อนเด้อมันตาขอชิมเบิ่งก่อนมันใส่ได้บ่
มันตาสิซิมบ่ครับ
ค่ะแม่นค่ะ ก็ลิ้นเอาหลายแถววะ
คุณหนู คุณหนูคือเหรียญอีหลีครับ
อย่าปากค่ะเสียงสีเข่ากล้อง
ฝ่าวยกฝ่าวยกมันบ่มันบ่มันบ่พอเมาดอกอีหล่าเออ
อ้าว
คุณหนูเป็นอย่างครับ
อ้าว โอ้ยสิยืนก็อยากอายเด้
คุณหนู
คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายอ่ะ
คุณหนู
คันจี๊ดคันอยู่ข้างในอ่ะคันหูที่ไรละขนลุกทุกทีเฮ้ย
คุณหมอ
อ่ะ หอมปากหอมคอซะก่อนพี่น้องครับผมก็เป็นอ่าฉากช่วงรับเรื่องต่อก่อนนะครับเนาะอ่านี่เรื่องลูกทรพีนะครับเนาะจากซานเล้าบันเทิงศิลป์ปีที่สามพี่น้องคิดว่านะครับผมอ่ะน่าสิสร้างความม่วนนะครับผมความนิยมชมชอบนะครับเนาะให้กับอ่า ศิลปินนะครับให้กับหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์นะฮะแล้วก็ใกล้เข้ามาแล้วพี่น้องนะครับใกล้เข้ามาแล้วนะครับเนาะหมอลำวงที่สองนะครับที่จะทำการเปิดฤดูกาลวงแรกนะครับผมวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาเนาะก็คืออ่าวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับอ่าเข้าสู่เดือนกันยานะครับผมวงที่สองต่อมาก็คือซานเล้าบันเทิงศิลป์นี่แหละจะทำการเปิดฤดูกาลนะครับปีที่สามในวันเสาร์ที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับที่บ้านอ้นตำบลหัวช้างอำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเองนะครับสำหรับพ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพนะครับเนาะต้องการอยากจะจะติดติดต่อนะครับเพื่อให้วงซานเล้าบันเทิงศิลป์ไปทำการแสดงนะครับเนาะหรือสอบถามคิวงานเนี่ยสามารถติดต่อได้ผ่านสองหมายเลขโทรศัพท์ต่อไปนี้เด้อครับผม ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด ห้า สาม ย้ำ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด ห้า สาม แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งครับผม ศูนย์ หก หนึ่ง สาม แปด สาม หก แปด เก้า เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง สาม แปด สาม หก แปด เก้า เก้า นะครับเนาะอ่าติดต่องานนะครับสอบถามคิวงานก็โทรไปตามเบอร์โทรที่ผมแจ้งไว้เมื่อสักครู่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมสิมาเว้าเรื่องทางด้านของคิวหงอคิวงานของเพิ่นสกอนพี่น้องครับอู้คิวงานนะครับคิวงานเดือนตุลาคมนะครับแล้วก็คิวงานเดือนพฤศจิกายนเนาะห่วยคักพอสมควรอยู่เด้อเนี่ยเนาะครับเนาะและเชื่อว่าหลังจากที่เปิดฤดูกาลไปนะครับสิมีงานเจ้าภาพนะครับเนาะติดต่อเข้ามาหลายอยู่อ่ะให้เบิ่งคร่าวๆผ่านหน้าจอกันละกันพี่น้องครับผมเนี่ยเนี่ยคือคิวงานนะครับเนาะคิวงานนะครับผมแบบคร่าวๆนะครับผมยังไม่ได้มีการเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้นเนาะนะครับก็เอามาจากเพจหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์นี่แหละพี่น้องอ่านสู่ฟังนะครับผมคร่าวๆกันแล้วกันนะครับอ่าเดือนตุลาคมครับนะฮะเริ่มต้นวันที่สิบสองนะครับผมอยู่ที่อ่า บ้านอ้นนะครับตำบลหัวช้างอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมวันที่สิบห้าตุลาคมนะครับผมกับบ้านหัวขัวนะครับเนาะจังหวัดขอนแก่นวันที่สิบหกตุลาคมนะครับงานไหลเรือไฟจังหวัดนครพนมป้าดไปตับไปเบิงแท้แล้วก็วันที่นะครับผมสิบเจ็ดนะครับตุลาคมนะครับบ้านแกแปะบ้านแกเป๊ะเนาะจังหวัดกาฬสินธุ์สิบแปดตุลาสิบแปดตุลาคมบ้านโคกสูงนะครับจังหวัดมหาสารคามสิบเก้าตุลาคมบ้านนาจารจังหวัดขอนแก่น วันที่ยี่สิบตุลาคมบ้านหนองไผ่จังหวัดกาฬสินธุ์ยี่สิบเอ็ดบ้านกงพานจังหวัดศรีสะเกษโอ้ยไกลบ้านผมเลยตัวเนี่ยใกล้บ้านผมเลยครับพี่น้อง <laughs> แล้วก็วันที่ยี่สิบสองบ้านแก้งนะครับผมจังหวัดศรีสะเกษอันนี้ก็ใกล้บ้านผมอีกแล้ว หวยอ้อมนาอ้อมแหลงเอาอ้อมนาอ้อมแอลอยู่เนาะยี่สิบสี่ บ้านสามพร้าวจังหวัดอุดรธานี วันที่ ยี่สิบห้า วัดจำปาทองจังหวัดหนองคาย ยี่สิบหก บ้านโนนหินแห่จังหวัดมหาสารคาม ยี่สิบเจ็ด บ้านหนองไหลจังหวัดขอนแก่น ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะครับจังหวัดอำนาจเจริญ บ้านคึมน้อย แล้วก็ สามสิบเอ็ด บ้านหนองคูจังหวัดมหาสารคามนะครับคิวงานคร่าวๆนะครับเดือนพฤศจิกายนเนาะวันที่หนึ่งนะครับโรงเรียนอนุบาลยอดแก้ววิทยาจังหวัดชัยภูมิ วันที่สองบ้านหัวขัวจังหวัดอุดรธานี วันที่สามบ้านนาแพงจังหวัดมหาสารคาม วันที่สี่บ้านหนองบกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันที่ห้าบ้านนนสั้นจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็วันที่เจ็ดบ้านบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับวันที่แปดบ้านหนองโนจังหวัดขอนแก่น วันที่เก้าวัดจอมศรีจังหวัดอุดร วันที่สิบงานหมอลำสี่มุมเมืองจังหวัดขอนแก่น วันที่สิบสองบ้านนนงิ้วจังหวัดบุรีรัมย์วันที่สิบสามนะครับงดเช็คอุปกรณ์เพิ่นว่า ยังบ่ทันมีนะครับงดเช็คอุปกรณ์ก่อนมือนี้เนาะแล้วก็วันที่สิบสี่งานลอยกระทงอยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับสิบห้านะครับผมงานลอยกระทงจังหวัดเลย วันที่สิบเจ็ดนะครับเชฟมาร์ทซูเปอร์สโตร์จังหวัดอุดรธานีสิบเก้านะครับอำเภอเมืองนะครับจังหวัดหนองบัวลำพู วันที่ยี่สิบสองวัดป่าสิทธิธารามจังหวัดเลย แล้วก็วันที่ยี่สิบสามถาวรมอเตอร์จังหวัดชัยภูมิยี่สิบสี่บ้านจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดยี่สิบเจ็ดจังหวัดขอนแก่นนะครับผมรอสถานที่ยืนยันแล้วก็วันที่สามสิบบ้านสคูจังหวัดบุรีรัมย์นี่คือคิวงานข่าวๆนะครับพี่น้องมืออื่นบอกมือนี้วันที่สิบเอ็ดเนาะมืออื่นสิบสองกันยาทางด้านของคณะนะครับซานเล้าบันเทิงศิลป์เพิ่นสิทำการเปิดฤดูกาลช่องน้อยๆช่องนี้ขอเป็นกำลังใจให้นะครับเนาะ บอสบูธนะครับเนาะพระเอกบูธจักรพันธ์และก็ทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์รวมถึงทีมผู้บริหารทุกๆท่านขอให้เฮงๆขอให้ปังๆขอให้มั่งมานขอให้มีชื่อเสียงขอให้มีคิวงานเพิ่มขึ้นหลายๆนะครับขอเป็นกำลังใจนะครับผมดวงน้อยๆเดือนหนึ่งส่งไปถึงทางทีมผู้บริหารส่งไปถึงพระเอกบูธจักรพันธ์ลำเพลินและก็ทุกๆคนในทีมนำเด้อครับผมเชียร์อยู่เป็นกำลังใจอยู่เดี๋ยวมีคิวงานอยู่ศรีสะเกษอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับสองงานที่ผมอ่านไปว่างหันเจอกันแน่นอนหน้าฮ้านหน้าเวทีคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ